สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกนั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงของ Follow FC ผู้โชคดีวันนี้ได้แก่น้องแซนนี่นะครับ กำลังเล่น Murder 2 อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะจอยเข้าไปเลยแล้วกันเนาะ ไปดูกันซิว่าน้องเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เอาละเจอตัวน้องเขาพอดีเลยนะครับ แต่รู้สึกว่า น่าจะ โดนฆาตกรฟันแล้วก็หลุดออกเข้ามาในแมปอะเนาะ ก็คือมาอยู่ในล็อบบี้ระหว่างรอนะครับ สวัสดีครับน้อง <laughs> เอาล้มไปแล้วนะครับ น้องเขาคงดูเพื่อนๆเขาอยู่เนาะ อ้าวลุกขึ้นมาแล้วนะครับ ได้สติแล้ว น้องเขาจะจำพี่เอกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองนะ โอเคก็ วันนี้นะครับ ก็พี่เอกก็จะลองตามน้องเขาเล่นสักเกมหนึ่งนะครับ เกมใหญ่ๆสักเกมหนึ่งนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักนะครับ ปกติพี่เอกไม่ได้เข้า ช่วงนี้นะครับ น้องก็ถามว่าตาฝาดไปหรือเปล่า ไม่ฝาดครับ อันนี้พี่เอกเองนะ ก็น่าจะมีอีกหลายๆคนที่ไม่รู้จักพี่เอกเนาะ แล้วก็บางคนที่รู้จัก แต่ว่าก็ไม่เคยเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เพื่อนของพี่เอกมันเต็ม200แล้วนะครับ พี่เอกก็ไม่สามารถรับเพื่อนเข้าไปได้นะ เพราะว่าพี่เอกก็ unfriend เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกันนะ ก็จะเหลือแต่แบบน้องๆที่เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับ คราวนี้จะให้ unfriend ออกไปอีกก็จะน่าสงสารคนที่เขาแบบ เป็นเพื่อนพี่เอกอยู่เนาะ พี่เอกก็เลยไม่ unfriend นะครับวันนี้ใครที่จะเล่นเกมร่วมกันก็ใช้วิธีการกด follow แล้วก็ join เอานะครับ เอาละเดี๋ยวไปเจอกันใน map ดีกว่านะครับ รู้สึกว่าน้องๆเขาวิ่งกันมาหลายคนละพี่เอกว่าน่าจะมี FC แค่คนเดียว อ้าวมีคนนึงเพื่อนเขาก็เป็น FC พี่เอกเหรอเนี่ย โอ้ แปลกมากเลย อ๋อ แสดงว่ากลุ่มน้องๆที่เข้ามากด follow พี่เอกไว้ ก็เป็นกลุ่มที่เล่นเกมอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยเข้ามาทีนึงเจอหลายคนเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็ วิ่งมา <laughs> วิ่งมาอยู่ในแมปแล้วนะครับ แต่ว่าน้องๆเขาไม่ยอมไปไหนอ่ะ มายืนล้อมๆพี่เอกอยู่ พี่เอกว่า ก็อาจจะอยากเข้ามาคุยด้วยช่วงแรกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นกันจริงจังเลยดีกว่า จะได้แบบนะ จะได้วิ่งหลบ murder มั่ง หรือถ้าพี่เอกเป็น murder จะได้วิ่งหลบในอำเภอแล้วก็ไล่คิวมั่งนะครับ แต่รู้สึกว่า โอ้โห มารวมกันเต็มเลย อย่างนี้มันอันตรายน่าดูเลยนะครับเนี่ย คือเราอาจจะโดนเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยเสียบได้ทุกเมื่อเลยนะ ดูทรงแล้วการอยู่รวมกันแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เดี๋ยวทักทายน้องๆเขาก่อนนะครับ อาจจะสักรอบนี้รอบนึงเนาะ เดี๋ยวอีกรอบนึงพี่เอกจะไปวิ่งเล่นแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน โอ้โห พี่เอกว่า รู้แล้วแหละ คือเขามารวมตัวกันแล้วก็มาเล่นในเซิร์ฟเดียวกันนะครับ เป็นกลุ่มๆ เวลาเล่นก็สนุกนะ เวลามีเพื่อนๆเล่นเยอะๆนะครับ แล้วก็ พี่เอกว่าคนถือไอติมทางซ้ายมือนี่น่าสงสัยมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่านะ เขายืนห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ มาแล้วเริ่มเข้ามากันแล้วนะครับ เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พี่เอกกันทุกคนแล้ว พี่เอกว่า ไม่ช้าก็เร็วครับ เราจะต้องโดนเสียบแน่นอน ตอนนี้ก็น้องๆหลายคนที่ เล่นอยู่นะครับ อุ้ยนั่นไง ตายแล้ว จะเป็นช่วงกลางวันนะ พี่เอกมาเล่นตอนเที่ยงนะครับ พอทำงานเสร็จอะไรเสร็จก็มาเล่นนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายโมงก็ต้องกลับเข้าไปอีกแล้วเนาะ โอเค ก็ ถือว่าเป็นการมาพบปะนะครับ FC ของพี่เอกนะ เพราะว่าหลายคนก็จะบ่นใต้คอมเมนต์ไว้ตลอดเลยว่าพี่เอกเข้าไม่ทัน แอดมาหน่อย คือพี่เอกอย่างที่พี่เอกบอกไปแล้วว่าพี่เอกไม่อยากลบเพื่อนออกอะเนาะ เพราะว่าเขาก็ยัง on อยู่นะครับ หลายคนยัง on อยู่เพียงแต่ว่าเข้าตามยังไม่ทันเลยนะ เพื่อนๆแต่ละคนน่ะ โอเค ก็ชี้แจงน้องๆเขาไว้แบบนี้นะครับ ไม่ได้อยากไม่รับนะ พี่เอกก็รับหมดแล้วรับจนมันเต็มแล้วไม่รู้จะรับเข้ามายังไงนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่า ยังไม่ได้วิ่งเลยอะ อยากเป็น murder โอ้โห เป็นแต่ innocent นะครับ ไม่ไหวจริงๆ การเป็น innocent นี่อันตรายมากอะเหมือน เราเป็นลูกแกะนะครับ แล้วก็มีหมาป่าคอยวิ่งไล่อะประมาณนั้นเลย โอ้มีขนมกินด้วย เดี๋ยวหาที่แอบดีกว่า แอบไม่ได้อีก เอาเจอน้องแล้ว โอ้โห เดี๋ยวขอหลบไปทางนี้ดีกว่านะครับปั๊บ คราวนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าเข้ามาเจอน้องแซนนี่คนเดียวนะ แต่ว่า เจอหมดเลยนะครับ ต้อง6คน7คนเลยนะเนี่ยตรงนี้เนาะ emotion นั่ง เอาพี่เอกไม่ได้เอามา มีแค่ wave cheer dance โอเค งั้นยังไม่นั่งก็ได้นะครับ มายืนเกาะตรงหัวโต๊ะแล้วกันนะ เกาะไม่ได้อ่ะ ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นนะครับ เพราะว่าทุกคนเข้ามารวมกันอยู่ในห้องประชุมหมดเลย มันอันตรายมาก เอาไงดีอะ ใครเป็นนายอำเภอก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครชักปืน แล้วทำไมเพื่อนมานั่งแบบนั่งเงียบๆอยู่ตรงโต๊ะเก้าอี้คนเดียวเนี่ย ตอนนี้เราก็เลยมารวมกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละ ทุกคนมารวมกันในห้องประชุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดประชุมนะ ว่าใครเป็น murder นะครับ โอเค ใครเป็น murder จะต้องเข้ามาจากห้องทีหลังนะครับ ไม่มี ทุกคนเข้ามาหมดแล้ว เหลือใครอีกคนนึงเนี่ย เฮ้ย เข้ามาแล้ว ทำไมน้องคนนี้วิ่งไปวิ่งมาจังเลย พี่เอกว่าน่าจะเป็น murder แน่เลยนะครับ เนี่ยน้องที่ใส่เสื้อของคัชชา เอ้า ไม่ได้เป็นนะครับ แต่ว่า murder โดนยิงข้างนอกไปแล้ว โอ้โห น่าสงสารมาก ไม่ได้เห็นด้วยว่าใครเป็น murder นะครับ เดี๋ยวดูตอนจบก่อน นี่แจ้งขึ้นมาแล้วนั่นไง <laughs> เห็นวิ่งอยู่ข้างนอกคนเดียวนะครับโดนเก็บไปซะแล้ว โอ้พี่เอกคงไม่ได้เป็นแล้วล่ะครับลงรูดีกว่าอุ้ยมีเพื่อนขึ้นมา คงไม่ได้เป็น murder แล้วแหละเป็นยากมากๆเลยนะโอ้โห เราไปทางนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเพื่อนเนี่ยอันตราย เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ นี่ มีคนอยู่ตรงนี้คนนึงอ่ะเฮ้ยนาย ไม่ใช่ผู้เล่นใช่ไหม โอเคไม่ใช่ผู้เล่นนะครับน่าจะเป็น NPC ธรรมดา โดนขังไว้ในกรงนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่เอกปีนขึ้นเดี๋ยวส่องก่อนส่องนี่ ต้องระแวดระวังตัวนะครับไม่มีคนไม่มีคน โอเคโล่งทางสะดวกไปได้ ปั๊บโอ้โหเต็มเลย <laughs> เจออีกแล้วนะครับโอ้โหน้องๆหาพี่เอกเจอเร็วมากเลยนะแต่พี่เอกไม่ใช่ murder นะ เอาละไปดูข้างนอกดีกว่าเหมือนเขาบอกว่า เดินหาของอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับ เอามีคนโดนยิงไปแล้วนี่นายอำเภอชักปืนแล้วนะครับปืนสายลุงด้วยอ่ะเป็น เรนโบว์นะครับอ้าว เรียบร้อยนอน อ้าวตายแล้วว่ะโหโดนยิงอ่ะ จบเร็วมากเลยนะครับโอ้โหพวกนี้นี่เขารู้กันได้ยังไงว่าใครเป็นฆาตกรเนี่ย ยิงแป๊บเดียวตายแล้วอ่ะเล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ อ้าว <laughs> โอเค คนที่พี่เอกตาม follow เข้ามานะครับเป็นฆาตกรตอนสุดท้ายนั่นเองนะ ก็ สนุกดีนะครับการตามเข้ามาจอยเล่นกับน้องๆที่เป็นกลุ่มอื่นมั้งอะเนาะคือพี่เอกก็อยากเล่นร่วมกันทุกคนแหละครับแต่ว่าบางแมปมันเล่นไม่ได้ก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะอย่าลืมกด ไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกด้วยเนาะวันนี้ไปจริงๆแล้วจ้าว่าเข้าทันไหมเนี่ยบ๊ายบายครับ